วะแบบมีชีวิตกับรายการ You EasyPass เตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยไล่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 ไปกันเลย
เจริญพร บทโพชฌงค์หรือโพชฌงคปริตรหรือโพชฌงคสูตร มีมาในคัมภีร์พระไตรปิฎกหลายที่ เอากันว่าที่สำคัญกันแล้วกันมีมาในมหาสติปัฏฐานสูตร บทนี้ เป็นองค์แห่งความรู้ นักวิจัยควรจะใช้บทโพชฌงค์นี้ แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนานั้นท่านบอกว่าเป็นองค์แห่งความรู้หมายความว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็เพราะ มีโพชฌงค์นี้พระอรหันต์ทั้งหลายได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าก็เจริญรอยตามบทโพชฌงค์นี้ ก็มี เริ่มตั้งแต่สติ แล้วก็ธรรมวิจัย วิริยะความกล้าหาญความเพียรปีติ ความอิ่มอกอิ่มใจปัสสัทธิความสงบใจ แล้วก็สมาธิ สุดท้ายคืออุเบกขาอุเบกขาตัวนี้ไม่ใช่ไปนั่งเฉยนะ แต่นั่งพิจารณาใกล้ชิดอุปอิกขะแปลว่าเข้าไปใกล้ๆดูให้ชัด พอสวดจบทั้งนี้ พระพุทธองค์สวดให้พระมหาโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะเถระซึ่งอาพาธหนักมาก สวดครั้งเดียวแล้วท่านละทั้งสองนั้นก็หายโรคนั้นเป็นปลิดทิ้งไม่เป็นอีกเลย ต่อมาพระพุทธองค์ประชวรเอง ก็ปรากฏว่า พระองค์ ไม่รักษาพระองค์เองนะ นิมนต์พระจุนทเถระน้องชายพระสารีบุตรมาสวดให้ ปรากฏว่าพระองค์ก็หายจากโรคนั้นเป็นปลิดทิ้งเหมือนกันและไม่เป็นอีกเลย ต่อจากนั้น ทุกๆบทนั้นพระพุทธองค์จะสรุปไว้ว่าเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัปปดา ด้วยอำนาจบทโพชฌงค์นี้ ขอท่านจงประสบพบความสวัสดี เนี่ยเราจะสวัสดีในโอกาสไหนๆก็แล้วแหละจงมีโพชฌงค์ให้เกิดความสวัสดีด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคนมการังกโรมาเส
นะโมตัสสะ
อันนมยังโบทยังกะปริตังพนามาเส
โบชังทังโกส
โต ธัมมานังวิจโยตถา วิ ริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังกาจตถาปเร สมาธุเปกโพชฌังกาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุทินาสัมมนาคาตา ภาวิตาภหุลีกตา สังวัตันติอภิญญายา นิพพานายะจะโพธิยา เอ เตนะสัจวัจเจนะ โสติเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนะโท โมคคัลลานันจะกัสสปัง เก ลาเนทุกิเตติสวาโพชังเกสัตตเดสยิ เต จะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอ เตนะสัจวัจเจนะ โสติเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมราชาปิ เกลัญเยนะภิปิลิโต จุนตเทเรนะตัญเยวะ ปานาเปตวานะสาครัง สัมโมทิตวาจะอาปาทา คัมภาวุธาสิทานาโส เอ เตนะสัจวัจเจนะ โสติเตโหตุสัพพทา ปาหินาเตจะอาปาทา ตินันนัมปิมเหสินัง มา คาหัตตากิเลสาวา ปัตตานุปติธรรมตัง เอ เตนะสัจวัชเชนะ โส ติเตโหตุสัพพทา
เอ แอล ที วี ยุติการแพร่ภาพออกอากาศ เพื่อรณรงค์ประหยัดพลังงาน และเริ่มแพร่ภาพอีกครั้ง เวลา หกนาฬิกา